กับลำดับต่อไปท่านนิกรจำนงครับเชิญครับครับขอบเรียนท่านประธานที่เคารพครับท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้สุกเกียรติครับผมขออภิปรายนะครับในฐานะกรรมธิการเสียงข้างน้อยที่สงวนความเห็นนะครับต่อการแก้ไขมาตราเก็โดยการปรับปรุงมาตราสินะครับตามตามที่อยู่ในร่างนี้ที่มีการปรับปรุงกลายเป็นประชามติแบบดับเบิ้ลเมเจอริตี้ ยังก่อนอื่นก็จะขอขอบคุณว่าเรื่องนี้ท่านแยกออกมาเฉพาะนะครับเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญน,นะครับในส่วนอื่นเนี่ยถ้าเป็นการทาประชามติทั่วไปหรือกฎหมายทั่วไปเนี่ยท่านก็ใช้ตามร่างของสมัมพชิก,กสภาผู้แทนรัษดรที่ส่งมานะครับอันนั้นจะเหมือนกันหลักการตัวนี้ครับผมยืนยันว่าผมไม่เห็นด้วยนะครับกับการเพิ่มหลักการใหม่นี้เข้ามานะครับ ว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหัวใจสําคัญที่สุดนะครับของการแก้ไขร่างพระรบัญญัตินี้นะครับว่าในการออกเสียงประชามติเกี่ยวกับฉบับนี้ที่ส่งมาผมจะขออนุญาตท่านประธานนะครับลำดับความว่ากว่าจะมาถึงร่างของสสนี่นะครับที่มาเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไรมีความจําเป็นแค่ไหนแล้วมีการปรับปรุงร่างกันมาอย่างไรไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเราก็ไปชี้ตามนั้นนะครับ เรามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษานะครับเ,เกี่ยวกับการเ,าเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขความเห็นที่แตกต่างนะครับกับเรื่องรัฐธรรมนูญรัชทายุทธศักราช2160ทึงมีท่านบูมิรำเป็นประธานนะครับผมอยู่ในกรรมธิการชุดนั้นด้วยกรรมธิการชุดนั้นนะครับทวนกันอีกครั้งงได้เสนอความเห็นไป ว่าเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลก็คือจะจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่นะครับฉบับประชาชนเนี่ยขึ้นมานะครับก็คือให้มาจากประชาชนมีสตวตอรนั่นแหละโดยสรุปนะครับคณะกรรมาการศึกษาเนี่ยสเสนอความเห็นไม่ยังครอรัองว่าพรบออกเสียงประชามติที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงในการที่จะผ่านได้นะครับเ,เพราะว่าไม่สามารถจะทำดับเบิลมิเนเจริตี้ได้แน่ๆนะครับ ก็เลยเสนอความเห็นไปมีร่างประกบไปด้วยนะครับยกร่างเป็นตุ๊กตาไปด้วยในครั้งนั้นเนี่ยนะครับทางม,มติคอรมอในวันที่23เมษายนเมษายนเห็นชอบกับความเห็นดนังกล่าวคือเห็นชอบว่าทำสามครั้งนะครับคำถามเป็นเว้นหมวด1หมวด2แล้วก็3เนี่ยนะครับให้นะครับทางเ,เลขาก็คือสองปนนะครับ ทางฝ่ายของสำนักปลัดนะครับไปร่วมกันทำยกร่างขึ้นมาทำกฎหมายฉบับนี้ใหม่ให้มีการแก้ไขเสียก่อนนะครับซึ่งในการไปดาเนินการตรงนั้นนะครับก็ได้ดสรุปว่าอย่างนี้ครับาการออกเสียงประชามตินะครับให้ไปคุยกับนะครับคอรมอมินติว่าให้ไปคุยกับพักการเมืองกับที่มีร่างอยู่ในสาภานะครับ แล้วก็หรือที่กําลังจะเสนอความเห็นเข้ามาแก้ไขร่างให้ไปคุยกับพักการเมืองแล้วก็ไปจัดที่ผมเคยอธิบายไปแล้วว่าเชิญพักเพื่อไทยมานะครับมีอยู่สองร่างแล้วก็พักก้าวไกลามาคุยนะครับแล้วก็ได้ข้อสรุปตอนนั้นมีสองสองสองพักมีข้อสรุปว่าจะดําเนินการเนี่ยจดทำนะครับเป็นร่างนะครับแก้ไขาการออกเสียงประชามตินะครับเป็นอย่างนี้ครับ มติที่ตกลงมาเป็นร่างแรกของคอลม,มก็คือการออกเสียงที่จะถือว่าเป็นข้อยุติในการจัดทําประชามติให้ถือเสียงข้างมากของผู้มาออกเสียงโดยคะแนนเสียงข้างมากต้องมีจํานวนเสียงเกินกึ่งหนึ่งนะครับเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาออกเสียงต้องสูงกว่าคะแนนเสียงในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่จัดทาประชามตินั้นหมายความว่าจากสองชั้นน,นะครับกลายมาเป็น uh ชั้นบนไม่เอานะครับที่ต้องออกมาเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิและไม่เอา แต่ว่าในร่างของคำรัมตรีตอนนั้นน,นะครับที่ส่งเข้ามาเนี่ยคือให้ใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของผู้ออกมาใช้สิทธิ์หมายถึงชั้นชั้นที่สองผมถือว่าเป็นชั้นครึ่งนะครับก็สรุปตามน,นั้นแล้วก็ส่งเข้ามาพิจารณาในในสภาผู้แทนราษฎรตอนนั้นเนี่ยได้มีร่างอีกร่างหนึ่งเข้ามานะครับเป็นร่างของพรรคภูมิใจไทยนะครับหลักการเนี่ยนะครับ เป็นไปตามร่างแรกของคณะมนตรีตอนนั้นก็คือว่าให้มีชั้นบนด้วยก็คือว่าให้ออกมาเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์แต่ข้างล่างเนี่ยนะครับไม่มีก็คือว่าใช้เสียงข้างมากเฉยๆนะครับแล้วก็มากกว่าเสียงที่ไม่ลงคะแนนนี่เป็นร่างที่เป็นร่างที่สามนะครับก็เท่ากับว่ามีสามพักบวกกับร่างของอคอรมออีกร่างเป็นสีร่างก็มีการนำมาพิจารณากันนะครับ ในชั้นการพิจารณาของกรรมธิการเนี่ยนะครับกรรมธิการได้มีการพิจารณาแล้วจัางหาหรือเรื่องนี้อย่างมีในยักษ์สคัญต้องอื่นก็เป็นตัวเสริมตัวเนี้ยเป็นหัวใจนะครับได้ข้อสรุปตามนี้ครับได้ข้อสรุปว่าเป็นมาตรา13เนี่ยนะครับการออกเสียงที่จะถือว่ามีข้อยุติในเรื่องการทาประชามติไอ้สื่อเสียงข้างมากของผู้มาออกเสียงนะครับโดยคะแนนเสียงข้างมากต้องมีจํานวนเกินกึ่งหนึ่งของผู้ออกมาใช้เสียงและต้องสูงกว่าคะแนนเสียงที่ไม่แสดงความเห็น ในการจัดทำประชามตินั้นก็คือร่างที่ส่งเข้ามาที่ท่านพิจารณานี่แหละนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับมีการคุยกันเรื่องตามความเห็นของของออก็คุยกับทางอีกพักหนึ่งว่าไอ้ที่เกินกึ่งหนึ่งอะขอดรอปลงมาได้ไหมนะครับก็คุยกันว่าอ,อ,อาจจะทําเป็นนะครับเสนอกันมาว่าให้มีเกณฑ์ขั้นต่ําเพราะความเห็นเนี่ยคืออยากจะมีเกณฑ์ขั้นต่ําไม่ใช่ปล่อยลอย,ลอยๆนะครับ ให้มีเกณฑ์ขั้นตำ่ำก็มีการสงวนคำแปลยะติผมเนี่ยสงวนกับเขาด้วยนะครับทั้งๆที่เป็นเลขานุก,การคณะกรรมาการนั่นแหละคือเสนอความเห็นว่าบวกเข้าไปว่าผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับต้องมีเสียงไม่ต่ำกว่าหนึ่งในสี่ของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงคือเรายึดถือตามหลักเกณฑ์ทีใใ่ในการสงวนคำแปลยะตินั้นนะนะก็คือเนื่องจากราเปนปีปี4ศเนี่ย ให้เสียงนะครับในการทําประชามติเนี่ยหใน5ดังนั้นเนี่ยตรงนี้หใน4ี่คือ25%ซึ่งประมาณว่าสักสิล้านได้1ิบสล้านโดยประมาณนะครับก็ก็มีการเสนอเป็นสมวนคำไประยะติในการประชุมของสภาชุดใหญ่ของสะส,ะส,ะสะเนี่ยก็มีการสนับสนุนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็มีมตินะครับฝ่ายที่สงวนคำไประยะติก็คิดว่าเออก,ก็ไม่ได้เสนอเพื่อบวชเพื่ออะไรนะครับ ตกลงว่าเป็นกลับมาเป็นนะครับยืนยันตามมาตรา13การออกเสียงประชาธิติถือวิข้อยุติก็คือว่าใช้เสียงข้างมากของผู้มาออกเสียงนะครับโดยใช้เสียงข้างมากนั้นต้องมีจํานวนเกินกึง่งหลักการเนี่ยนะครับก็คือว่าออกมาใช้เสียงข้างมากธรรมดาตามร่างของอพรรคเพื่อไทยที่เสนอขึ้นมาตามที่ท่านกฤษได้พูดแล้วนะครับทีนี้พอมาถึงตรงนี้ก็ส่งมาที่นี่ดังนั้นเนี่ยการที่ที่ประชุมแห่งนี้เนี่ยจะมีการกลับมติตรงเนี้ย ถือว่ากระทบหัวใจสําคัญในการทํากฎหมายฉบับนี้โดยมีเป้าประสงค์ก็เพื่อเพื่อจะทําให้มีรักลฉบับประชาชนขึ้นมาหลักการอยู่ตรงนี้ผมเองส่วนตัวเนี่ยไม่มีมาสักมาตราหนึ่งมีอยากจะให้มาจากประชาชนนะครับแล้แก้ไขได้ง่ายกว่านี้เท่านั้นเองท่านประธานที่เคารพครับผมพิจารณาโดยโดยโดยติดตามเรื่องความเป็นไปนะครับผลของการลงมตินี้ของท่านเนี่ยนะครับ ถามว่าจะนำไปสู่อะไรผมไม่คิดว่าสามารถจะเอากลับมาคราวนั้นในการประชุมเนี่ยเราเอากลับมาได้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับจากการสงวนคัําปร์ยตินะครับแต่ว่าครั้งนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไปได้ไหมนะครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาตามมานะครับในกรณีที่ถ้าท่านเห็นว่าเห็นด้วยกับการปรับปรุงแก้ไข,ขครั้งนี้ก็เท่ากับว่า ไม่เห็นชอบกับการแก้ไขนะครับของสภาผู้แทนราษฎรหมายถึงว่าไม่เห็นตามตรงนู้นมันก็กลายเป็นว่านะครับต้องกลับไปสภาซึ่งผมเชื่อเหมือนกันเหมือนที่ผมเชื่อว่าน่าจะน่าจะไม่ผ่านตรงนี้นะครับตามร่างเดิมแล้วผมก็เชื่อว่ากลับไปสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่ผ่านเพราะคราวนั้นมาเนี่ยเป็นเอกฉันนะครับ400ยกว่า408นะครับงดออกเสียงแค่สอง เชื่อว่าสภาผู้แทนรัษฎรคงจะยืนตามร่างของสภาผู้แทนรัษฎรซึ่งในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ตรงนั้นสิ่งที่จะตามมาก็คือว่าต้องมีการตั้งคณะกรรมาการร่วมขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญน,นะครับมาตรา1 7 1 7 9นเาะครับตามมาตรา1 7 1 1 3 7นะครับคือว่าให้มีการตั้งกรรมธิการร่วมอย่างละสิบนะครับก็คือสภาู้แทนราษดร10แล้วสภานี้อีก10 ซึ่งท่านก็ต้องคงต้องเตรียมตัวแหละนะครับท่านจะไปถึงจุดนั้นมีการพิจารณากันในในการตั้งกรรมธิการร่วมถ้าตกลงกันไม่ได้นะครับหมายถึงไม่มีข้อสรุปเนี่ยสภาก็ต้องตกลงกันยังไงแล้วซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าจะจะ,จะคุยกันได้แค่ไหนเพียงไรแต่ก็ต้องส่งกลับไปยังแต่ละสภาถ้าสภาใดสภาหนึ่งไม่เห็นด้วยนะครับร่างนี้จะถูกแขวนหกเดือนร้อยแปดสิบวันหมายถึงว่าจะฟรีดเอาไว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางสภาผูแ้แทนราษฎรอาจจะใช้อํานาจก็คือว่ายืนตามร่างเดิมด้วยเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผูแ้แทนราษฎรดังนั้นเนี่ยเขาสามารถกลับไปใช้ร่างที่ส่งมาตอนต้นได้เลยนะครับโดยไม่ต้องผ่านวุฒธธิสภาอีกแล้วซึ่งผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือว่าถ้าเป็นแบบนั้นน่ยนะครับคำถามที่ตามมามันกระทบอะไรนะครับ มันกระทบกับรัฐธรรมนูญที่จะเป็นของประชาชนคือเราแก้กฎหมายฉบับนี้ตอนส่วนแรกท่านเห็นไหมครับว่าเราอยากจะให้ไปทำประชามาติพร้อมกับการเลือกตั้งอื่นๆได้เลือกตั้งใหญ่ซึ่เราเล็งเอาการเลือกตั้งสอจอในวันที่สองกุมภาพันทีนี้ถ้าไปอย่างนั้นเนี่ยนะครับสรุปว่าไม่ทันแน่เพราะไม่ทันแน่เนี่ยหนึ่งค่าใช้จ่ายก็เพิ่มอันที่สองเราแก้กฎหมายประชาชนก็มองมาอันที่สามเนี่ย ถ้าหกเดือนติดถ้าสมมติว่าจะไปถูกล็อกอยู่หกเดือนเนี่ยผมเชื่อได้เลยผมคำนวณมาเป็นเป็นปีๆหลายปีแล้วเรื่องนี้สรุปว่านะครับทำไม่ทันในรัฐสภาชุดนี้แน่นะครับเพราะถจ้าหายไปอีกหกเดือนตอนนี้เรามีเวลาเหลือไม่ถึงสามปีแล้วเวลาที่เหลือทั้งทำทั้งทั้งหมดเนี่ยทีนี้คำถามที่จะมีก็คือว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยเกิดรออยู่แล้วขณะนี้ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบกับกรณีที่จะเกิดขึ้นก็คือ รัฐมนุญฉบับประชาชนเกิดขึ้นไม่ได้เป็นนโยบายรัฐบาลที่แล้วและก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนี้ด้วยนะครับใค้เขียนทำว่าโดยรวดเร็วนะครับยังอยู่ในนโยบายตรงนี้ท่านประธานที่เคารพครับผมเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีผมยังมีความหวังอยู่นะครับผมเลยจะเสนอความเห็นต่อที่ประชุมนี้นะครับก็ขเข้าใจว่าได้ยินไปถึงถึงสภาผู้แทนราษฎรด้วย ขณะนี้เนี่ยณนะขณะนี้เนี่ยแม้ว่าท่านจะยืนแล้วโหวตตามที่แก้มานะครับโดยเสียงข้างมากแต่นะครับซึ่งมันจะต้องกลับไปสภาผู้แทนราษฎ์ซึ่งจะเห็นชอบตามคาแก้ไขเนี่ยของสภานี้หรือไม่ซึ่งผมเชื่อตอนนี้ว่าไม่นะครับไม่เห็นชอบก็ตั้งกรรมธิการร่วมขึ้นมาคือพิจารณาวันนี้วันพุทธที่9นี่ผมเรียงให้ดูเลยว่ามันยังมีเวลาอยู่นะ ไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับถึงมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยวันพุทธที่9เนี่ยนะครับสภาจะต้องพิจารณาที่ท่านแก้ไขไปเนี่ยนะครับไม่เห็นชอบตั้งกรรมธิการร่วมตามที่สภาเสนอมาจากสภาผู้แทนราษฎรสิบท่านนะครับวันที่15เนี่ยนะครับถ้าถ้าหมายถึงว่าถ้าเรายังจะจะหาทางออกทางนี้พุท,ทิสภาตั้งกรรมธิการร่วมตามจํานวนที่สภาผู้แทนราษฎรกาหนดก็คือ10คนนะครับแล้วก็วันพุทธที่16 ในเดือนนี้นะครับถึงวันพุทธที่ยี่สิบสามเนี่ยกรรมการการร่วมกันอาจนะครับนะครับพิจารณาร่วมกันเพื่อหาทางออกเรื่องนี้คือจับมือคุยกันเลยสองสภานะครับว่าจะหาทางออกกันอย่างไรใช้เวลาอ่าสิบหกถึงยี่สิบสามเท่านั้นเวลาที่มีนะครับมีการพิจารณาร่วมกันแล้วก็พฤหัสที่ 24, ทออยี่สิบสี่นะครับที่รออยู่เนี่ยนะครับกรรมการการร่วมกันส่งให้สองสภาแล้วนะครับ วันจันทร์ที่28ตุลาคมนี่เวลาที่ผมผมลองลองทำเวลาให้นะครับวุฒิสภาพิจารณาเห็นชอบตามร่างของคณะกรรมการร่วมซึ่งถ้าจะตั้งขึ้นเนี่ยนะครับวันที่30สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาความเห็นชอบมันมันจะเรียงเป็นวันจันทร์แล้วก็วันพุธนะครับของกรรมการร่วมนะครับก็30วันที่31เดนี่ยดำเนินการตามมาตรา81ของรัฐธรรมนูญได้เลยแสดงว่าทันในสภาชุดนี้ หมายถึงว่าก่อนที่จะปิดสมัยประชุมแต่ท่าเลยตรงนั้นไปเนี่ยไม่ทันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกี่วันก็ตามมันจะไม่พอดีกับจังหวะของวันที่สองกุมภาที่กําหนดไว้มันจะไหลเลยไปยิ่งถ้าหกเดือนก็ไม่ต้องไปพูดนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับหากหากสภาใดานะครับมีปัญหาก็จะถูกยับยั้งใ้เมื่อร้อยปปดสุบันผมตั้งความหวังไว้นะครับไหนไหนท่านก็มาถึงตรงนี้แล้วผมจริงๆแล้ว เห็นด้วยว่าอยากจะให้ท่านยืนตามร่างของที่ส่งมาจากสภาผูแดด้แทนราษฎรไม่งั้นเนี่ยมันจะถุ่มเสี่ยงกับจะถูกโทษว่าคล้ายๆว่ารั้งและทรนุนจะบอกประชาชนไว้นะครับน,นี่ท่านต้องรับตรงนี้ด้วยแต่ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นก็ผมก็เสนอว่าสเกดูนะครับหรือว่าวันเวลาที่ผมได้ชี้ไปยังมีโอกาสแต่ว่าทุกวันต้องเปะ๊ะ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 ตามนี้พลาดไปแม้แต่วันเดียวก็ไม่ได้ซึ่งจะยุ่งยากมากนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยคือเหมือนกับว่าถ้ายังไม่จบสิ้นก็ยังมีความหวังอยู่เสมอเพราะผมจาเรื่องนี้มา20กว่าปีแล้วเรื่องจะแก้รัฐมนุนให้เป็นสวับประชาชนผมก็ทำของผมต่อไปมีความหวังต่อไปก็กราบเรียนท่านที่เคารพนะครับทั้งทั้งสภา,านี้ให้ช่วยกันพิจารณาว่าประเด็นปัญหาไม่ได้อยู่ที่ใครอยู่ที่พักไหนอยู่ที่อะไรอยู่ที่เราจะมีรัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนได้ใหม่ในยุคสมัยของเราภาระตรงนี้ จะเป็นเรื่องที่สําคัญมากซึ่งเรื่องอื่นนี่เป็นประเด็นเรื่องข้อกฎหมายทั้งนั้นแต่ประเด็นตรงนี้ที่ท่านต้องพิจนารณาครับก็กลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับกราบขอ,บ,ขขขขอบคุณครับ